โยโยโยบ่าย3 โมงตรงครับ เจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนัง ทั้งทางช่อง YouTube คลึงลูกหนัง และทางเพจคลึงลูกหนังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากไลน์แอดของเราก่อนนะครับ @VIPKLN หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันเป็นคลึงลูกหนังไปด้วยกันนะครับ ก็จะได้ข้อมูลข่าวสารในแวดวงฟุตบอลแบบเชิงลึกไปเลย นอกเหนือจากที่เห็นในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาไปที่เกมตี3ตรงลาลิกาสเปนนัดที่ 35 นะครับบาร์เซโลนารองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนทีมบ๊วยครับบาร์เซโลนาเนี่ยมี 73 แต้มนะครับตามหลังมาดริดอยู่ 4 คะแนนครับเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มที่ดีมากนะครับบุกไปถล่มบียาร์เรอัลมา 4-1 ครับตัวเจ็บเดิมๆนะครับพวกเฟรงกี้เดยองอุสมันเดเมเล่ยังลงไม่ได้ครับที่เหลือเนี่ยบูสเกตอาร์ตูโรวิดาวจะลงตรงกลางแน่ๆนะครับแนวรุกต้องเป็นเมสซี่ซัวเรสและองตวนกริสมันเหมือนเดิมครับฝั่งของเอสปันยอนเนี่ยมีอยู่ 24 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเลกาเนตมา 0-1 นะครับแถมคืนวันนี้โจนาธานกาเยรี่ติดโทษแบนลงไม่ได้ด้วยครับตัวหลักจะเป็นซาจีดาเดนะครับออสการ์มาเลนโดแล้วก็ราอูเดอโทมัสเกมแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านของเอสปันยอนนะครับแน่นอนเอสปันยอนฟอร์มแย่มากครับแพ้มา 5 เกมรวดนะครับในขณะที่บาร์เซโลนาเนี่ยคืนนี้ไม่มีทางเลือกครับลงเล่นก่อนมาดริดบ้างถ้าชนะจะลดช่องว่างเหลือ 1 คะแนนนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้การเล่นร่วมกันระหว่างเมสซี่กับคริสมันและซัวเรสเนี่ยถือว่าเข้าขามากๆครับดูแล้วดูยังไงยังไงเอสปันยอนก็เอาไม่อยู่ครับผมมองว่าอยู่ที่ว่าจะโดนกี่ลูกครับซึ่งมองแล้ว 2 ประตูยืนพื้นมีแน่ๆลุ้นประตูที่ 3 ซึ่งน่าจะทำได้ไม่ยากด้วยนะครับเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนนี้นะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย